ที่นี่จะแห้งนะตอนนี้เขาหยุดสูบน้ำนะฮะนี่ครับเราลอดไปแล้วฮะปกติที่จะลุยน้ำไปนะครับเป็นน้ำไปไม่ได้เลยนะฮะจะจะ น้ำท่วมเยอะมาก นู่นเฮอีทมาแล้วครับนู่นแล้วนะครับลงมาแล้ว อันนี้เป็นการลอดใต้เวนะครับนู่นฮะ เสือเล็กไปนู่นแล้วครับเสือเล็กนู่นออกไปแล้วครับเสือเล็กนู่นเลย ลอดไปฝั่งนู้นแล้วนะครับเราลอดสองสองถนนสองสายไปเลยนะฮะ ก่อนนี้เป็นน้ำฮะน้ำจะไหลทั้งวันเลยเยอะมากไปไม่รอดเลย อ่านี่นะฮะ เสืออีทมาแล้วครับเสืออีทอ่าเสืออีทมา เสืออีทมาแล้วครับปรากฏว่าโทรศัพท์เข้าฮะ นะฮะนานๆที่นี่จะแห้งให้ให้เราแบบ ปั่นจักรยานไปได้ปกติไม่ได้แล้วนะฮะจะต้องจะต้องลุยน้ำไปเปียกนะฮะแล้วก็บางทีเราก็จะขึ้นสันนี้ไปนะฮะลอดถนนไปฝั่งนู้น อยู่ทางด้านตะวันออกของมอเตอร์เวย์นะฮะเออเราลอดไปได้ตรงนี้แหละฮะไม่ต้องผ่านถนนใหญ่เป็นเส้นทางหลักของพวกเรานะครับ โอเคนะครับโอ้ยวันนี้มีน้ำนิดเดียวนะฮะเท่านี้เอง เออปรากฏตอนนี้นะฮะเขาหยุดสูบน้ำนะฮะเสืออีทไปแล้วครับนี่ปั่นใต้สะพานไปเลยฮะทรายล้วนๆเลยแถวนี้โอเคครับไปแล้วนะครับ